ข่าวเพื่อสังคมตอนที่ 6 เรื่องรับสมัครสอบคัดเลือก นายทหารสัญญาบัตรและนายทหารประทวน จัดหาจากบุคคลพลเรือน ประจำปีงบประมาณ 2567 สวัสดีเพื่อนฝูงมิตรสหายและลูกหลานทุกท่านครับ เรื่องการรับสมัครสอบคัดเลือกเข้าราชการนี่ช้าไม่ได้ อาจจะหมดเขตหรืออาจจะเตรียมตัวไม่ทัน จึงรีบทำคลิปทันที รายละเอียดมีให้อ่านใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามไปฟังกันเลยครับ ไปข้อที่ 2 เลย ประเภทการรับสมัคร จะเปิดรับสมัครสอบคัดเลือกตามสายวิทยาการดังนี้ 2.1 นายทหารสัญญาบัตรจำนวน 10 อัตรา รายชื่อตำแหน่งตามผนวกก 2.2 นายทหารประทวนจำนวน 35 อัตรา รายชื่อตำแหน่งตามผนวกข 3 คุณบัตรของผู้มีสิทธิสมัครสอบ 3.1 เป็นพลเรือน บุคคลพลเรือนชายหรือหญิง นายประทวนทหารกองหนุนลูกจ้างพลอาสาสมัคร หรือพนักงานราชการโดยมีเกณฑ์อายุดังนี้ 3.1.1 ผู้สมัครสอบตำแหน่งนายทหารสัญญาบัตรจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี แต่ไม่เกิน 35 ปี เกิดระหว่าง พ.ศ. 2537 ถึง พ.ศ. 2549 3.1.2 ผู้สมัครสอบตำแหน่งนายทหารประทวนจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี แต่ไม่เกิน 30 ปี เกิดระหว่าง พ.ศ. 2537 ถึง พ.ศ. 2545 เว้นผู้ที่สมัครในตำแหน่งพลขับรถจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 22 ปี แต่ไม่เกิน 30 ปี เกิดระหว่าง พ.ศ. 2537 ถึง พ.ศ. 2545 และต้องเป็นนายทหารกองหนุนประเภทที่ 1 คือทหารที่ปลดจากกองประจำการโดยรับราชการในกองประจำการจนครบกำหนด หรือทหารกองเกิน ซึ่งสำเร็จการฝึกวิชาทหารตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร และได้ขึ้นทะเบียนกองประจำการแล้ว ปลดเป็นกองหนุนตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร หลักฐานสำคัญ หลักฐานหนังสือสำคัญแบบสด3หรือสด8 3.2 เป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษาวิชาอาสาขาวิชาเพศ และคุณลักษณะเฉพาะ และคุณสมบัติอื่นๆ ตามที่ทางและการกำหนดไว้ในตำแหน่งตามผนวกกและขอ ที่จะสมัครสอบครบถ้วนภายในวันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2567 วันสุดท้ายของวันรับสมัครสอบ 3.3 สำเร็จการศึกษาจากสถาบันที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน คือกพ.ให้การรับรองหรือสถานศึกษาในต่างประเทศที่กระทรวงกลาโหมยินยอมให้บรรจุเข้ารับราชการโดยต้องมี คุณวุฒิในสาขา ตรงตามตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสอบ ซึ่งตรวจสอบตามที่สำนักงานกพ.ให้การรับรอง การเทียบวุฒิในสาขาวิชาต่างๆไว้แล้ว ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกพ. 3.4 ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างรับราชการเป็นทหารกองประจำการ 3.5 มีสัญชาติไทยโดยการเกิด ตามกฎหมายว่าด้วยสัญชาติ 3.6 มีอวัยวะรูปร่างลักษณะท่าทางขนาดของร่างกายเหมาะสมแก่การเป็นทหาร และไม่เป็นโรคตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารพนค 3.7 ผู้สมัครสอบเพศชายจะต้องมีความสูงไม่น้อยกว่า 155 เซนติเมตรและผู้สมัครสอบ เพศหญิงจะต้องมีความสูงไม่น้อยกว่า 150 เซนติเมตรมีดัชนีมวลกาย ไม่เกิน 30 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ไม่เป็นโรคเท้าแบนยึดติด และไม่เป็นโรคตาบอดสี 3.8 ไม่เป็นผู้เสพยาเสพติดหรือสารเคมีเสพติดให้โทษ 3.9 ไม่เป็นผู้ที่มีรอยสักบนร่างกายที่เห็นเด่นชัด 3.10 ไม่เป็นผู้อยู่ระหว่างตั้งครรภ์ 3.11 ไม่เป็นผู้บกพร่องในศีลธรรม ไม่เป็นผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัวหรือเป็นบุคคลล้มละลายตามคำพิพากษาของศาล 3.12 ไม่เป็นผู้ที่เคยต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลในคดีอาญาเว้นแต่ความผิดลหุโทษหรือการกระทำโดยประมาท 3.13 อยู่ในระหว่างพักราชการหรือสำรองราชการเนื่องจากกระทำผิดหรือหนีราชการ 3.14 ไม่เป็นผู้เคยถูกปลดออกจากราชการเพราะมีความผิดหรือมีมลทินมัวหมองหรือถูกไล่ออกจากราชการหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ 3.15 คุณสมบัติตามข้อ 3.1 ถึง 3.10 ให้ใช้ผลการตรวจโรคของคณะกรรมการแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าถือเป็นยุติ ซึ่งจะมีการตรวจเพียงครั้งเดียวโดยไม่ตรวจซ้ำอีกไม่ว่ากรณีใดๆและจะไม่พิจารณาผลการตรวจโรคจากสถานพยาบาลอื่น 3.16 พระภิกษุสามเณร ทางกองบัญชาการกองทัพไทยไม่รับสมัครสอบและไม่ให้เข้าสอบคัดเลือกเพื่อบรรจุเข้ารับราชการได้ 4. การสมัครสอบ ผู้ประสงค์จะสมัครสอบ สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2567 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 กรอกใบสมัครออนไลน์และพิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงิน 4.1.1 ให้ผู้สมัครสอบเข้าเว็บไซต์ หัวข้อสมัครสอบเลือกประเภทการสมัครนายทหารสัญญาบัตรหรือนายทหารประทวน 4.1.2 กรอกใบสมัครโดยกรอกข้อความให้ถูกต้องครบถ้วนพร้อมอัปโหลดรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก ไม่ใส่แว่นตาสีดำ <coughs> และปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนด ระบบจะกำหนดแบบฟอร์มการชำระเงินให้โดยอัตโนมัติ ทั้งนี้เมื่อกรอกใบสมัครครบถ้วนและยืนยันแล้วจะแก้ไขข้อมูลอีกไม่ได้หากมีข้อผิดพลาดในส่วนของข้อมูลบุคคลอาทิเช่นชื่อสกุลหรือเลขประจำตัว ประชาชน 13 หลักให้ติดต่อกรมกำลังพลทหาร กรมบัญชาการกองทัพเรือถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพ โทร 06 30 83 3267 และ 06 30 47 30 74 7237 ในวันและเวลาราชการ และยื่นคำขอแก้ไขข้อมูลบุคคลภายในวันสุดท้ายของการรับสมัคร คือวันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2567 4.1.3 พิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงินลงในกระดาษขนาด A4 จำนวน 1 แผ่นหากไม่มีเครื่องพิมพ์ในขณะนั้นให้บันทึกข้อมูลเก็บไว้ในรูปแบบไฟล์ ลงในสื่อบันทึกข้อมูลและนำไปสั่งพิมพ์ในภายหลัง ในกรณีที่แบบฟอร์มการชำระเงินหายหรือกรอกใบสมัครแล้วแต่ยังไม่ได้พิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงิน ผู้สมัครสอบจะสามารถเข้าไปค้นหาแบบฟอร์มการชำระเงินที่เว็บไซต์ดังกล่าวโดยกรอกชื่อนามสกุลเลขและเลข ประจำตัวประชาชนและสั่งพิมพ์ใหม่ได้แต่ ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลในการกรอกใบสมัครในครั้งแรกที่สมบูรณ์แล้วได้ 4.2 ขั้นตอนที่ 2 การชำระค่าธรรมเนียม ในการสมัครสอบจำนวน 350 บาท ซึ่งประกอบไปด้วย 1 ค่าธรรมเนียมการสอบจำนวน 300 บาท 2 ค่าธรรมเนียมธนาคาร รวมค่าบริการทางอินเทอร์เน็ตจำนวน 30 บาท 3 ค่าบริการ SMS จำนวน 20 บาทโดยค่าธรรมเนียมดังกล่าวหากชำระแล้วจะไม่จ่ายคืนให้ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น เว้นหากมีสถานการณ์ฉุกเฉินไม่สามารถจัดการสอบได้จะคืนเฉพาะค่าธรรมเนียมการสอบจำนวน 300 บาท เท่านั้นทั้งนี้สามารถชำระได้ 4 ช่องทางดังนี้ 4.1 4.2.1 ชำระผ่านทางเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนทุกสาขาทั่วประเทศ โดยนำแบบฟอร์มการชำระเงินที่พิมพ์จากการสมัครทางอินเทอร์เน็ต ไปทำการชำระเงินได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 จนถึงวันที่ 12 มกราคม 2567 ภายในวันและเวลาที่การ ทำการของธนาคาร และให้เก็บหลักฐานการชำระเงินไว้เป็นหลักฐาน ทั้งนี้ผู้สมัครสอบต้องตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลในหลักฐานการชำระเงิน หากพบว่าไม่ถูกต้องให้รีบติดต่อธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สาขาที่ชำระเงินทันทีหลังจากชำระเงินแล้ว 4.2.2 การชำระเงินผ่านเครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ผู้สมัครสอบที่มีบัตร ATM ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน จะต้องเป็นชื่อของผู้สมัครเท่านั้น สามารถนำแบบฟอร์มการชำระเงิน ตามข้อ 4.1.3 ไปทำการชำระเงินผ่านเครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน โดยเลือกประเภท บริการ อื่น เลือกชำระค่าบริการ เติมเงินมือถือ เลือกสาธารณูปโภคอื่นๆ และใส่ Product Code 97375 จากนั้นใส่เครื่องหมายอ้างอิง ชำระ เลขชำระเงิน 10 หลัก และก็เลขประวัติประจำตัวประชาชน ใส่จำนวนเงินเฉพาะค่าธรรมเนียมการสอบจำนวน 300 บาท ระบบจะหักค่าธรรมเนียมธนาคารรวมค่าบริการทางอินเทอร์เน็ต และค่าบริการ SMS จำนวน 50 บาท โดยต้องชำระเงินภายในเวลา 22 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 และให้เก็บหลักฐานการชำระเงิน คือสลิปไว้เป็นหลักฐาน 4.2.3 การชำระเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน กรุงไทยเน็ก ผู้สมัครสอบมาซึ่งมีบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนที่ได้ลงทะเบียน ขอใช้บริการ กรุงไทยเน็กแล้วสามารถนำรหัส QR Code ไปทำการ ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชัน กรุงไทยเน็ต โดยเข้าระบบจ่ายบิล จากนั้นค้นหารายการโดยระบุรหัส 97375 พร้อมตรวจสอบชื่อหน่วยงาน กรมกำลังพลทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ใส่เลขชำระเงิน เลขชำระ 10 หลัก และก็เลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่จำนวนเงินเฉพาะค่าธรรมเนียม การสอบจำนวน 300 บาท ใส่รหัสยืนยันการชำระเงินของท่านเพื่อทำรายการต่อกดเสร็จสิ้น ระบบจะแสดงผลการชำระเงินเป็นรูปแบบไฟล์รูปภาพ อันเป็นอันเสร็จขั้นตอน โดยต้องชำระเงินภายในเวลา 22 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 และให้พิมพ์หน้า ยืนยันการชำระเงินจากเว็บไซต์เป็นหลักฐาน หากชำระเงินผิดบัญชีจะถือว่าการสมัครสอบยังไม่สมบูรณ์ และให้ถือเป็นความรับผิดชอบของผู้สมัครในการติดตามขอรับเงินคืนจากธนาคาร ข้ามไปมั่งมันเยอะ เดี๋ยวเขามีให้อ่านอยู่แล้ว การสอบคัดเลือกการสอบภาควิชาการกำหนดสอบภายในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม 2567 5.2 การสอบรอบ 2 กำหนดสอบระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2567 ดังนี้ 5.2.1 การสอบภาคปฏิบัติถ้ามี 5.2.2 การสอบสมรรถภาพทางกาย 5.2.3 การสอบสัมภาษณ์ กำหนดการสอบและสถานที่สอบอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ จำเป็นต้องเลื่อนการสอบตามสถานการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจะแจ้งยืนยันเวลาสถานที่สอบห้องสอบและหมายเลขที่นั่งสอบตามเว็บไซต์ การประกาศผล 6 การประกาศผลสอบ 6.1 ผลการสอบภาควิชาการระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2567 6.2 กับผลการสอบรอบ 2 ระหว่าง วันที่ 16 ถึง 12 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2567 กำหนดอาจมีการเปลี่ยนแปลงโดยจะแจ้งให้ทราบทางเว็บไซต์ 7 สำหรับรายละเอียดการสอบภาควิชาการและการปฏิบัติหลังจากสอบผ่านภาควิชาการ ข้ามไปข้อ 9 เลยครับ การติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม การตรวจสอบคุณวุฒิในการสมัครสอบ การสอบภาควิชาการ การสอบภาคปฏิบัติ การสอบสมรรถภาพทั้งร่างกาย การสอบสัมภาษณ์ และการประกาศผลสอบติดต่อได้ที่กองกำลังพล กองบัญชาการกองทัพเรือถนนแจ้งวัฒนะหลักสี่กรุงเทพ ครับคร่าวๆแค่นี้ ก็เดี๋ยวก็เข้าไปดูใต้ล่างคลิปนี้อีกทีหนึ่งในเรื่องของรายละเอียด สำหรับการนำเสนอ ข่าวเพื่อสังคมตอนที่ 6 นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ